ฮะ สวัสดียามเช้าเหมือนเดิม วันนี้ตื่นเช้าหน่อย เมื่อคืนนอนเต็มที่ อันนี้ตื่นเช้า เดี๋ยวว่าจะออกไปทำงานแหละ ทำที่ทำได้ฮะ วันนี้เราจะกินแค่โอวัลตินซองเดียวพอก่อน เพราะว่าเหมือนจะเมื่อคืนตื่นมากินมะม่วง เหมือนจะแน่น สิ่งที่ลืมมากที่สุดก็คือช้อน อ๋อ มาแล้ว เมื่อคืนตื่นมาหิว กินมะม่วง3ลูก ยังไม่ถ่ายเลย แน่นท้อง เดี๋ยววันนี้ต้องกินยาระบายแล้ว เช้าๆ โอวัลตินอุ่น ไม่ได้ประกาศขายนะ คืนนี้ทำให้รู้ว่าเรากินอะไร ดูแลสุขภาพยังไง เคี้ยวยาสักเม็ดครับ แน่นท้องครับเมื่อคืน กินเยอะ ตื่นกินดึกด้วยแหละ มะม่วง กินทั้ง3ลูก อยากกินขนมหวาน อยากเคี้ยวก่อน1เม็ด ไปก่อน อ้าย นี่ใครไม่เป็นใจ ติด สวยงาม สวยงาม ลวกเองฮะ สวยงามมาก อยู่คนเดียวต้องทำให้เป็นทุกอย่าง เหมือนเดิม ยา4เม็ด เดี๋ยววันนี้ว่าจะออกแต่เช้า ลืม โควิดเยอะ กินฟ้าทะลายโจร2เม็ด อาหารก่อน กินนี้เสร็จก่อนค่อยกิน กินกันไปงั้น ช่วงนี้โควิดเยอะ ไม่รุนแรงแต่เยอะ โอวัลตินแก้วเดียวพอวันนี้ ไม่ผสมอะไร กาแฟก็ไม่กิน อืดท้อง ยาเต็มเป่าอะ น้ำด่าง กินทุกวัน กินตอนไหนก็ได้ กินแค่นี้ แค่นี้ก็พอแล้ว เนี่ยกินแค่ ขีดวันนี้กินแค่นี้ วันต่อไปกินแค่นี้ วันต่อไปกินแค่นี้ ถ้าอยากกินหมดขวดก็ต้องปรับตัวก่อนค่อยกิน มันลดค่ากรดในเลือดอะ ปกติเนี่ยผมกินอะไรนี้แหละ แต่วันนี้ผมกินหมด ปกติก็ไม่คิดว่ากินอะไรแบบนี้หรอก มัน ไม่ใช่แนว แต่ตั้งแต่เรารักษาทัวร์นะ เราก็ต้องใครว่าดีเราก็เอา มันก็ไม่เสียหายอะไร แต่ราคามันก็ค่อนข้างน้อยแล้วกัน ถ้าขวดเดียวมันก็75 บาท 3 ขวด200 เหมือนกินเบียร์แหละ ไม่คาวอะ กำลังดีเลย ไม่ได้พริกไทยหน่อยแจ่วเลย ขยะรกมาก ถามว่าทำไมถ่ายคลิปทุกวัน ถ่ายไว้ดูฮะ ใครจะดูตามก็ดู กว่าจะดีขึ้นมาวันนี้ใช้เวลา3 เดือน กว่าจะคิดค้นว่ากินอะไรแล้วไม่อ้วกได้ นี่แหละ ก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวเย็นนี้กลับเร็วจะให้ดูมื้อเย็นกินอะไร เหลือแค่นี้ กินไม่กินเยอะ บางคนก็กินวันละขวด แต่ผมกินแบบ กินจิบๆ มันลด ความเป็นกรดของเลือดได้อะ น้ำด่าง มันจะออกซ่าๆมันอย่าที่ฟัน เฟื่อนๆกินง่าย ถ้าผมกินได้ทุกคนกินได้หมดผมคนขี้เรื่องมาก เดี๋ยววันนี้ถ่ายต้องเก็บอึให้หมอแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอนัด ตื่นแล้วลูกชาย โอนติดมา เดี๋ยวเวฟมากรณีนะพ่อออกไปทำงาน ซื้อกับข้าวใส่ตู้เย็นไว้ให้โตแล้วทำเองได้ อะไร ไม่ออกกล้อง พูดเลยอะไรไม่รู้ เผ็ด เป็ด อะไรนะ เพชร อ๋อ วันสงกรานต์ขอตังเติมเพชร เย็นๆก่อน เล่นเกมฮะ เล่นเองไม่ได้ซื้อเพชรซื้อตัว ฟ้าลายโจรก่อน2 เม็ด กินกันไป กินมั่งไม่กินมั่งยังดี ส้มสักลูก แน่นท้อง เมื่อคืน ดันตื่นมากิน มะม่วง3 ลูกไม่เบาๆนะมะม่วงนี่ตัวแบบ ตัวอิ่มอะ ตัวแน่นอะ แต่อยากกินของหวานไง แต่ส้มอันนี้คงจะไม่หวานนะกิน มันจะเปรี้ยว นอนแม่งตรงนี้ ผู้ชายเล่นเกมแบบเยอะมากเลยบ้านอื่นใครเป็นมั้งไม่รู้ เนี่ยออกมาขอตังค์ซื้อเพชรแหละให้เติมเกมให้ ไม่เปรี้ยวธรรมดาโคตรเปรี้ยวเลย เดี๋ยวไปก็ลอกกินเขาชอบกิน ดูแลตัวเองง่ายๆ สไตล์ตาโอแค่นี้แหละ น้ำด่างนี้ ฝากไว้ลองสักนิดเดียว ใครไม่เชื่อก็ลองซื้อเป็นขวด75 3ขวด200ยกลังก็ได้ ยกลังได้2โลนะฮะ 1,320 ตกขวดละ50กว่าบาท กินดีฮะลดกรดในเลือด ผมถามหมอแล้วเวลาไปหาหมอผมถือไปด้วยถามกินแล้วมีผลข้างเคียงกับร่างกายไหมหมอบอกไม่มี กินได้ ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะเราต้องปรึกษาหมอเพราะเราไม่เหมือนคนอื่น เรื่องการกินการอะไรอยู่ โอเคฮะวันนี้ก็แค่ โอวัลตินแก้วเดียวไข่2ใบ ส้ม2กีบ อ่อนๆไปก่อนเมื่อคืนกินมะม่วงเยอะ สวัสดีครับ